ทุกวันนี้การท่องโลกอินเทอร์เน็ตเป็นกิจกรรมที่ทำกันทั่วไป ไม่ว่าเพื่อค้นข้อมูล เล่นเกม หรือทำธุรกรรมทางการเงิน จะเกิดการรับส่งประมวลข้อมูลหลายพันล้านครั้งตลอด 24 ชั่วโมง และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันก็ใช้งานง่ายมากครับ เทคโนโลยีที่รองรับอินเทอร์เน็ตก็คือ World Wide Web ซึ่งเมื่อรวมกับอีเมลแล้วเป็นระบบที่ใช้งานบ่อยที่สุดบนอินเทอร์เน็ต น่าทึ่งที่ว่าเทคโนโลยีที่ปฏิวัติชีวิตพวกเรานี้ เกิดได้เพราะนักเขียนโปรแกรมผู้ปราดเปรื่องเพียงหนึ่งคนคือเซอร์ทิโมธีเบอร์เนอร์สลี ทิโมธีเบอร์เนอร์สลีเกิดที่เมืองลอนดอนในวันที่ 8 มิถุนายน คริสตศักราช 1955 บิดามารดาอยู่ในทีมงานของมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ที่พัฒนา Mark 1 เครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นแรกๆที่ควบคุมด้วยโปรแกรม เบอร์เนอร์สลีรำลึกความหลังว่าวันหนึ่งผมกลับจากโรงเรียนมาถึงบ้านพ่อกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับการวิจัยด้านสมองพ่อศึกษาเรื่องนี้เพราะต้องการหาวิธีสอนให้คอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมโยง ข้อมูลได้เหมือน
Figure out how we can
สมองมนุษย์
make it happen that a computer works as a human brain.
สมอง มนุษย์สามารถเชื่อมโยงข้อมูลที่มีลักษณะร่วมกันแม้ในตอนแรกจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกัน
So let me show you some. This seems to be a horse.
เช่นตามพจนานุกรมคำว่าม้าหมายถึงสัตว์ที่มีกีบเป็นจำนวนขี้แต่บางคนอาจโยงคำว่าม้าเข้ากับตัวม้าในหมากรุก
And now this, how can we
หรืออุปกรณ์ยิมนาสติกที่เด็กๆตามโรงเรียนกระโดดเล่นกันซึ่งเมื่อคำเหล่านี้เชื่อมกันเช่นนี้เราเรียกว่าข้อความหลายมิติหรือ Hypertext เบอร์เนอร์สลีเล่าว่าเขาคุยกับพ่อครู่หนึ่งเรื่องนี้แล้วก็ไปทำการบ้านแต่แนวคิดเรื่องการสอน Hypertext แก่คอมพิวเตอร์ยังฝังใจเขาเรื่อยมา ในปี 1973 เบอร์เนอร์ลีสเข้าศึกษาด้านฟิสิกส์ที่ออกฟอร์ด ขณะเป็นนักศึกษาเขาสร้างคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของตัวเองด้วยหัวแรงบัตรกรีทรานซิสเตอร์ไมโครโปรเซสเซอร์รุ่นแรกๆและโทรทัศน์เก่าหนึ่งเครื่อง หลังจากที่เรียนจบเบอร์เนอร์สลีทำงานเป็นนักเขียนโปรแกรมในปี 1980 เขาทำงาน 6 เดือนในสวิตเซอร์แลนด์ตามสัญญาจ้างกับเซิร์นศูนย์ของยุโรปด้านฟิสิกส์ของอนุภาคในตอนแรกเขาไม่รู้ว่าคนในเซิร์นคนไหนทำงานอะไรและใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรเขาจึงเขียนโปรแกรมของตนเองขึ้นเพื่อทำความเข้าใจ โปรแกรมของเขาเปรียบเทียบเอกสาร โครงงาน และซอฟต์แวร์ที่เจ้าหน้าที่ศูนย์ใช้ โดยดูว่าเอกสารเหล่านั้นมีคำค้นอยู่ในนั้นหรือไม่ ถ้ามีจะทำการเชื่อมที่ตั้งของเอกสารเหล่านั้นเข้าด้วยกัน เบอร์เนอร์สลีนึกถึงสารานุกรมรุ่นเก่าที่เคยอ่านในวัยเด็ก จึงตั้งชื่อโปรแกรมของเขาตามนั้นว่า Enquire ชื่อนี้เหมาะสมมาก เพราะโปรแกรมนี้มีคำแนะนำให้อ่านส่วนอื่นที่เกี่ยวข้อง เหมือนที่สารานุกรมมี โดยมักลงท้ายข้อมูลว่าอ่านเพิ่มเติมที่ โปรแกรมนี้เชื่อมโยงผู้ใช้ไปยังเอกสารอื่นที่มีคำค้นปรากฏอยู่ และเพราะการเชื่อมโยงอาศัยหลักของ Hypertext เบอร์เนอร์สลีจึงเรียกว่าเป็นการเชื่อมโยงหลายมิติหรือ Hyperlink โปรแกรมของเขาใช้กับคอมพิวเตอร์ที่เซิร์นเท่านั้น และไม่เคยเผยแพร่ออกไป ถึงกระนั้นก็ปูทางให้แก่ World Wide Web ซึ่งเขาพัฒนาขึ้นในเวลาต่อมา เพราะเบอร์เนอร์สลีไม่เพียงต้องการเชื่อมเอกสารต่างๆในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว แต่ต้องการเชื่อมเอกสารในคอมพิวเตอร์หลายเครื่องในหลายๆที่ นี่คือแนวคิดที่นำไปสู่การสร้าง World Wide Web ในเวลานั้นมีการสร้างเครือข่ายเชื่อมเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าหากันแล้ว ในรูปของอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ความตั้งใจของเบอร์เนอร์สลีเป็นจริงได้ จุดเริ่มของอินเทอร์เน็ตย้อนไปได้ถึงปลายทศวรรษ 1950 เมื่ออเมริกาต้องตะลึงกับความก้าวหน้าของรัสเซียในการแข่งขัน ด้านอวกาศ
Today, a new moon is in the sky, a 23-inch metal sphere placed in orbit by a Russian rocket.
คือปี 1957 สหภาพโซเวียตเป็นชาติแรกที่ส่งดาวเทียมขึ้นโคจรรอบโลกสำเร็จด้วยดาวเทียมสปุตนิกวัน รัฐบาลสหรัฐจึงไม่อาจนิ่งเฉย และสั่งให้มีการตรวจเทียบเรียบเรียงองค์ความรู้ทางเทคโนโลยีทั้งหมด และที่สำคัญจัดให้ฝ่ายการทหารเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ทุกเวลา เพื่อไม่ให้เสียหน้าแก่ประชาโลกอีก ปี 1958 ประธานาธิบดีไอเซนฮาวสั่งการให้นิวเอชแม็กเอลรอยรัฐมนตรีกลาโหมจัดตั้งหน่วยงานวิจัยชั้นสูง มีชื่อย่อว่าอาพามีหน้าที่คือ มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารแบบใหม่ พอล แบรัน รับตำแหน่งบริหารอาพาซึ่งได้รับมอบหมายให้พัฒนาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่จะยังคงทำงานได้ แม้มีบางส่วนเสียหายไป แบรันตระหนักอย่างรวดเร็วว่าจะทำได้เช่นนั้น ต้องอาศัยเครือข่ายแบบแยกการทำงานกันเท่านั้น เพราะถ้าทำงานรวมศูนย์กัน ข้อมูลจะเดินทางถึงกันได้เส้นทางเดียว ซึ่งถ้าจุดเชื่อมเส้นทางหยุดทำงาน ข้อมูลจะไปถึงอีกจุดหนึ่งไม่ได้ แต่ถ้าเครือข่ายแยกกันทำงาน ข้อมูลจะเปลี่ยนไปเดินอีกทางได้ ถ้าจุดเชื่อมไม่ทำงาน แนวคิดเรื่องอินเทอร์เน็ตจึงอุบัติขึ้น ปี 1969 คอมพิวเตอร์ 4 เครื่องณมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ยูทาห์ ลอสแองเจลิส และซานตาบาบารา เชื่อมต่อถึงกันผ่านสายโทรศัพท์แบบพิเศษ เพื่อสร้างเครือข่ายคอมพิวเตอร์เครือข่ายแรก คือ ARPANET ต้นแบบของอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ที่ได้ใช้เครือข่ายนี้เห็นคุณค่าของมันทันที เพราะสามารถดึงข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ห่างไกลได้ทุกเมื่อ เมื่อถึงปี 1974 ARPANET ขยายครอบคลุมเครื่องคอมพิวเตอร์กว่า 100 เครื่อง บางเครื่องถึงกับอยู่นอกสหรัฐ และมีการสร้างคำว่าอินเทอร์เน็ตขึ้น ซึ่งใช้เรียกระบบนี้อย่างเป็นทางการในปี 1983 แต่ ARPANET มีอุปสรรคประการหนึ่ง คือคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายมีความแตกต่างกันมาก ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ระบบหนึ่งอยู่ ต้องมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์สูงมาก จึงจะดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์อีกระบบได้ เพราะคอมพิวเตอร์เหล่านี้ใช้ระบบปฏิบัติการต่างกัน จึงสื่อกันไม่ได้ เปรียบเหมือนคนสองคนพูดกันคนละภาษา ทิมเบอร์เนอร์สลีต้องการสร้างภาษาคอมพิวเตอร์ขึ้นใหม่เพื่อใช้ร่วมกัน เพื่อให้ผู้ใช้เครือข่ายทุกคนสามารถเรียกใช้ข้อมูลได้ ไม่ว่าข้อมูลนั้นจัดเก็บในระบบแบบใด ในปี 1984 เบอร์เนอร์สลีกลับไปทำงานกับเซิร์น โดยครั้งนี้เป็นการประจำตำแหน่งถาวร งานของเขาก็คือสร้างระบบจัดเก็บเอกสารที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ของเซิร์นทั่วทุกมุมโลกสามารถแลกเปลี่ยนและบริหารผลงานวิจัยของตนได้ง่ายขึ้น ในการนี้เบอร์เนอร์สลีพัฒนาเครื่องมือหลายอย่าง ซึ่งรวมถึงองค์ประกอบหลัก2ประการของ World Wide Web เขาเรียกสองสิ่งนี้ว่า HTML และ URL HTML เป็นชื่อย่อของภาษาสำหรับเชื่อมโยงข้อความหลายมิติ ส่วน URL หมายถึงตัวชี้แหล่งในอินเทอร์เน็ต HTML คือภาษาที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเข้าใจ โดยสร้างเอกสารในรูปข้อความ และทำให้ไฮเปอร์ลิงก์หรือการเชื่อมโยงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันเกิดขึ้นได้ โปรแกรมค้นดูข้อมูลที่เรียกว่าเบราว์เซอร์จะทำหน้าที่แสดงเอกสาร HTML บนคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสม ตามชื่อของโปรแกรม หน้าที่อีกประการของมันก็คือ ค้นดูหรือสืบค้นอินเทอร์เน็ต เพื่อระบุตำแหน่งและเรียกข้อมูลที่ต้องการ การจะทำเช่นนั้นได้ เอกสารทั้งหมดต้องมีที่อยู่ชัดเจนเพื่อให้สืบค้นเจอ ซึ่งคือ URL ตัวชี้แหล่งที่ตั้งในอินเทอร์เน็ตที่เบอร์เนอร์สลีพัฒนาขึ้น URL จะขึ้นต้นด้วยอักษร www ย่อมาจาก World Wide Web ต่อด้วยชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เก็บข้อมูลที่ต้องการนั้น ซึ่งมักจะเรียกว่าเครื่องแม่ข่ายหรือเซิร์ฟเวอร์ URL จะลงท้ายด้วยชื่อของข้อมูลที่หาอยู่นั้น ในตัวอย่างนี้คือ Berners-Lee ซึ่งเป็นข้อย่อยของหัวเรื่องบุคคล ด้วยการให้ที่อยู่เช่นนี้ เอกสารทุกชิ้นบนคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต จะมีที่ตั้งที่ชัดเจน ตั้งแต่แรกเริ่ม เบอร์เนอร์สลีคำนึงถึงผู้ใช้เครือข่ายที่นอกเหนือไปจากเซิร์น จึงตั้งชื่อนวัตกรรมของเขาว่า World Wide Web คือโยงใยทั่วโลก เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เซิร์นของเขากลายเป็นแม่ข่ายเครื่องแรกของ World Wide Web และเป็นช่องทางสู่ข้อมูลทั้งหมดบนเว็บ เบอร์เนอร์สลีเผยแพร่นวัตกรรมนี้ออกไป และก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ สังคมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตซึ่งเกิดขึ้นอยู่แล้ว รอคอยเครื่องมือดังเช่น World Wide Web มานานแล้ว เวลานั้นผู้ใช้ทั่วโลกจึงอยู่กับคอมพิวเตอร์กันทั้งวันทั้งคืน เพื่อติดตั้งแม่ข่ายใหม่ๆ พัฒนาปรับปรุงโปรแกรมของเบอร์เนอร์สลีและช่วยขจัดปัญหาที่กำลังผุดขึ้นของ World Wide Web สิ่งที่แตกต่างกันมากระหว่างเวลานั้นกับทุกวันนี้ คือส่วนที่สื่อสารกับผู้ใช้คือ สิ่งที่ผู้ใช้เห็นบนหน้าจอนั่นเอง เดิมทีผู้ใช้จะเห็นข้อมูลในรูปข้อความเท่านั้น และต้องป้อนหน้าที่และคำสั่งงานลงไป ดังนั้นในช่วงต้นการใช้ World Wide Web จึงจำกัดอยู่ในแวดวงของผู้เชี่ยวชาญ ต่อมาในปี 1993 นักศึกษาชื่อมาร์ค แอนดรีเซนเขียนโปรแกรมเบราว์เซอร์ชื่อโมเสกขึ้น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ใช้รูปภาพและใช้งานไฮเปอร์ลิงก์ได้ง่ายๆ ด้วยการคลิกที่เมาส์ ปีต่อมาเบราว์เซอร์นี้เผยแพร่สู่ตลาดในชื่อ Navigator ที่เน้นการใช้งานผ่านจอภาพ ซึ่งปฏิวัติการใช้งาน World Wide Web ไปเลยทีเดียว สิ้นปี 1994 เซิร์นประกาศถอนตัวจากงานพัฒนา World Wide Web โดยไม่ยื่นขอจดลิขสิทธิ์ใดๆ สถาบันนี้ยังคงมองเครือข่ายนี้ในลักษณะเปิดกว้างแก่ทุกคนและไม่ทำเพื่อการค้า แต่บริษัทซอฟต์แวร์ทั่วโลกต่างรุมคว้าโอกาสจากอินเทอร์เน็ต โดยปี 1994 เป็นปีที่ World Wide Web กลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ทิมเบอร์เนอร์สลีไม่เข้ามีส่วนร่วมในกระแสธุรกิจใหม่ เขาไม่ร่วมผจญภัยไปกับธุรกิจความเสี่ยงสูงนี้ แต่พอใจที่จะมุ่งพัฒนาเครือข่ายต่อไป จากจุดเริ่มเล็กๆ ต้นทศวรรษ 1980 จนถึงวันนี้ World Wide Web เดินทางมาไกลมาก นับจากปี 1994 จำนวนผู้ใช้งานขยายตัวแบบก้าวกระโดด ในปี 2002 เว็บเพจมีมากถึง 2,500 ล้านเว็บเพจ และยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ปริมาณข้อมูลมหาศาลและเข้าถึงได้อย่างง่ายดายนี้ กลับไม่ทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเกี่ยวกับข้อมูลสักเท่าไหร่ คือเรายังมักจะมองว่าสิ่งที่ปรากฏบนอินเทอร์เน็ตย่อมเป็นความจริง ซึ่งเป็นการมองที่มักจะผิด ตัวอย่างเช่น รูปภาพชวนตื่นตะลึงรูปนี้เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต โดยอ้างว่าได้รับการเสนอเข้าประกวดภาพถ่ายโลกประจำปี 2002 แต่แท้จริงเป็นภาพตัดต่อ อีกทั้งไม่เคยได้เสนอเข้าประกวด รูปนี้เป็นแค่รูปปลอมครับ ข้อมูลที่เป็นเท็จบน World Wide Web เป็นที่รู้กันว่าเป็นการแกล้งหลอกผู้อื่น ซึ่งบางครั้งก็ชวนให้ขบขัน แต่บางครั้งก่อความเสียหายขึ้นจริง อย่างเช่น ผู้ใช้เว็บบางคนเปิดเผยข้อมูลสำหรับเข้าใช้บัญชีเงินฝากของตน เพราะเชื่อคำลวงว่าธนาคารเจ้าของบัญชีขอทราบข้อมูล แต่หากไม่มี World Wide Web ก็คงไม่เกิดระบบการผลิตแบบ just in time ที่สามารถส่งสินค้าทุกชิ้นในโกดังไปยังจุดหมายต่างๆ ได้ เช่นเดียวกับจะไม่เกิดโลกาภิวัตน์ซึ่งก็มีข้อเสียของมันเช่นกัน นอกจากนี้ World Wide Web อาจแยกคนในสังคมเป็นสองพวก คือพวกหนึ่งยังค้นหาข้อมูลด้วยวิธีดั้งเดิม เช่น จากหนังสืออ้างอิงจำนวนมาก ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างยิ่งในการค้นหา และอาจหาไม่พบด้วย โดยทั่วไปการค้นข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตทำได้เร็วกว่ามาก วิกิพีเดียซึ่งเป็นสารานุกรมบนเว็บ เปิดตัวเพียง 4 ปี ก็มีข้อมูลถึงกว่า 290,000 รายการ มีการปรับข้อมูลอยู่ตลอดเวลา และเชื่อมโยงไปยังหัวข้อหลากหลายเรียงตั้งแต่ A ถึง Z และหากผู้ใดคิดจะประมูลสินค้าออนไลน์ ก็ต้องเชื่อมต่อกับเครือข่ายการสื่อสารแห่งศตวรรษที่ 21 นี้เสียก่อน หลายปีมานี้ ทิม เบอร์เนอร์สลี ผู้คิดค้น World Wide Web ได้รับรางวัลมากมาย และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จากสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่ 2 ในเดือนมิถุนายนปี 2004 เขายังคอยเฝ้ามองพัฒนาการของนวัตกรรมนี้อยู่ เมื่อมีผู้ถามว่าสิ่งนี้ทำให้มนุษย์ฉลาดขึ้นหรือไม่ เบอร์เนอร์สลีตอบว่าไม่หรอกครับ แต่เราเชื่อมถึงกันได้มากขึ้น